สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง Young Turk Life Story นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาชม เหรียญ วัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับ ที่พักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ สำหรับเหรียญนี้ปลุกเสกไปเมื่อ เดือนพฤศจิกายนนะครับ 2561 นะครับ ชื่อเหรียญ เสมาสมปรารถนานะครับ ชื่อดีนะครับ สำหรับ ประวัติของหลวงพ่อแล้วก็ประสบการณ์ของวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ ผมจะ แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเพื่อให้ทุกคนได้ศึกษานะครับ ศึกษาประวัติแล้วก็ประสบการณ์ของ วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ สำหรับเหรียญที่ผมจับอยู่ขณะนี้นะฮะเป็นเหรียญเนื้อนวโลหะนะครับ หน้ากากน้ำเต้านะครับ หน้ากากน้ำเต้าทองนะครับ สร้าง 789 เหรียญนะครับ 789 เหรียญนะฮะ ก็เป็นเหรียญที่ ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ สวยงามการลงยาก็ เรียบร้อยดีนะครับ เรียบร้อย ลงยาเต็ม นะครับ เหรียญมีความคมชัดนะครับ เหรียญมีความคมชัดด้านหลังจะเป็น ยันของหลวงพ่อนะครับ ยันของหลวงพ่อ จะมีโค้ดอยู่2โค้ดนะครับ จะมีโค้ดอยู่2โค้ดนะฮะ โค้ดฝั่งขวาจะเป็นโค้ดมีนะครับ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ทำออกมาได้สวยงามครับ สวยงามนะฮะ สำหรับเหรียญต่อไปที่ผมจะพาทุกคนไปชมก็คือเหรียญ เนื้อนวโลหะเหมือนกันนะครับ นวโลหะ หน้าชุบเงินขอบชุบเงินนะครับ นวโลหะหน้าชุบเงินขอบชุบเงินนะฮะ ลงยาขอบฟ้าซุ้มแดงนะครับ นะฮะ ก็ เป็นเหรียญที่ นิยมเหรียญหนึ่งนะฮะของหลวงพ่อนะฮะ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะฮะสำหรับเหรียญนี้จะสร้างเพียง 456 เหรียญเท่านั้นนะครับ 456 เหรียญนะครับ แล้วก็ เนื้อต่อไปก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงหน้ากากลมดำนะครับ นี่ฮะ ทองแดงหน้ากากลมดำ ก็สร้างทั้งหมด 1,789 เหรียญนะครับ 1789 นะครับ นี่ฮะเหรียญ มีพุทธศิลป์ค่อนข้างสวยงามนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะฮะ รายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ รายละเอียดค่อนข้างดีเสียเป็นเหรียญที่ สวยงามเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อเลยละฮะ นะครับ ก็ นะฮะสำหรับเหรียญต่อไปก็ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับทองแดงเพียวเจาะห่วงตอก3โค้ดนะครับ ทองแดงเพียวสำหรับเหรียญนี้สร้าง 2,999 เหรียญนะครับก็3โค้ดก็จะมี นี่นะฮะ ด้านซ้ายของมือเรานะฮะ ตอกบอใบไม้1นะฮะ แล้วก็โค้ดที่2อยู่ตรงใต้องค์หลวงพ่อนะครับ โค้ดที่3อยู่ที่ซ้ายมือของหลวงพ่อนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ส่วนตัวผมจะชอบ เหรียญรายการนี้ มากๆครับเพราะว่า มีการเจาะห่วงจะดูค่อนข้างคลาสสิกนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงชนวนหลวงปู่หมุนนะครับ เนื้อทองแดงชนวนหลวงปู่หมุน นะฮะ ค่อนข้างสวยงามครับ นี่ฮะ ค่อนข้างสวยงามนะครับทองแดงเจาะห่วงตอก3โค้ดนะครับสำหรับรายการนี้ สร้าง 2,999 เหรียญนะครับ นะฮะเดี๋ยวพาไปดูรายการต่อไปนะครับ เป็นเนื้อ ทองแดง ลงยาขอบแดงซุ้มเขียวนะครับ ก็ เป็นเหรียญที่ คมนะครับคมสวยงามนะฮะสวยงามดูนะฮะ ดูฮะดูรายละเอียดที่องค์หลวงพ่อนะครับดูนะครับ ดูนะฮะ สวยงามมากครับลงยาก็ เรียบร้อยสวยงามดีนะครับ นะตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อบุญมานะครับ หลวงปู่บุญมานะครับ ก็สำหรับเหรียญนี้จัดสร้าง 1,999 เหรียญนะครับ 1,999 เหรียญก็ ค่อนข้างสวยงามนะครับได้รับความนิยมอยู่ในณขณะนี้นะฮะเหรียญรุ่นนี้นะครับ เสมาสมปรารถนานะครับเหรียญเสมาสมปรารถนาก็ ค่อนข้างสวยงามครับค่อนข้างสวยงาม นี่ฮะ สวยงามเลยทีเดียวสำหรับ คลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับพามา ทำความรู้จักกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อหลวงปู่บุญมานี่นะฮะ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับก็พามาทำความรู้จักนะครับ ก็สำหรับประวัติของหลวงพ่ออย่างที่บอกนะครับก็อยู่ที่ ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ ประวัติแล้วก็ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ